สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ hardcore ข่าว รายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด พบกับดิฉันเขมสรหนูขาวนะคะ hardcore ข่าววันนี้เรายังคงออกมานอกสถานที่อีกหนึ่งวันนะคะ เราอยู่ที่วัดยานนาวาค่ะ วันเข้าพรรษาแบบนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ ร่วมกันส่ง SMS แสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอ hardcore ข่าวของเรานะคะ ถามคุณผู้ชมนะคะว่าคุณผู้ชมมีแนวทางในการทำบุญอย่างไร เพื่อให้ได้บุญอย่างแท้จริง ส่ง SMS มาได้ที่ 415 5555 ค่ะ และในวันเข้าพรรษาแบบนี้นะคะ เราอยากให้คุณผู้ชมได้เข้าถึงหลักการของพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง อย่างอารมณ์ดีและอย่างมีสาระนะคะ เรายังคงสนทนากับพระอาจารย์ที่เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มพระอาจารย์นะคะ ที่สอนหลักธรรมะหลักศาสนาอย่างอารมณ์ดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สนทนากับพระมหาวีรพล วีระยาโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดยานนาวานะคะ พระครูประหลัดบัณฑิตอินทเมธีวัดสังกระจายวรวิหาร พระมหามงคลวรธรรมวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดนิมมานนรดีค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ขออนุญาตสนทนาต่อเนื่องอีกหนึ่งวันนะคะ พระอาจารย์คะ วันนี้อยากจะถามถึงเรื่องของข่าวคราวที่เกิดขึ้นกับพระสงฆ์หรือตอนนี้กลายเป็นอดีตพระไปแล้วเนี่ยนะคะ ข่าวคราวต่างๆที่เกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ พระอาจารย์มีความคิดเห็นมีมุมมองยังไงในเรื่องนี้บ้างคะ
ที่มีเหตุการณ์ข่าวคราวที่เกิดขึ้นในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ต้องอยู่กับความเป็นจริง ก็ต้องทำใจหรือว่าทำตัวให้เหมือนนาฬิกา คือนาฬิกาเนี่ยอยู่กับปัจจุบัน ข่าวคราวที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามองใน มุมหนึ่งที่เรามองอย่างฉลาด ญาติโยมก็ได้สติมากขึ้น พระสงฆ์ก็ต้องสำรวม ระวังมากขึ้น
ค่ะ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ชาวพุทธ ทั่วๆไปก็คงจะคิดว่าโอ้ช่างศรัทธากันมากแล้วก็ปัญญาเนี่ยคงจะเหนื่อยนะปัญญาคงจะวิ่งตามไม่ทัน
ค่ะ
เพราะว่าศรัทธามันแรงมากอ่ะถึงขนาดขึ้นเครื่องบินกันเลยอ่ะแต่ว่าปัญญาตามไม่ทันเพราะปัญญานั่งรถแท็กซี่อยู่ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเราก็ต้องมองว่า มองปัญหาให้เป็นปัญญา
แต่โยมสังเกตไหมว่าทุกครั้งที่เกิดเดือนสองเดือนพอเรื่องเงียบทุกอย่างก็จะหายไปเหมือนเดิม
ค่ะ
นี่อยากให้สติและก็ให้ปัญญาสังคมว่า ทุกวันนี้อาตมาแทบจะไม่อยากเข้า เช็คข่าวดูข่าวในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเพราะว่าคำวิพากษ์วิจารณ์คำด่าคือรุนแรงมากขึ้นจริงๆพระเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ได้พระก็คือบุคคลสาธารณะเหมือนกันแต่น่าจะตั้งอยู่ด้วยความสุภาพและก็การแสวงหาปัญญาร่วมกันนั้นสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือวิพากษ์วิจารณ์เสร็จแล้วก็ร่วมกันหาทางออก
ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรแหละจะเป็นวิกฤตของบทเรียนในแต่ละครั้งไงฮะ
ค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญอีกบทเรียนหนึ่งก็ถือว่าโลกของเราพระพุทธศาสนาเราก็เป็นห้องเรียน เมื่อเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอาตมาว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะ
อืม
เป็นที่เรื่องที่ดียังไงเมื่อโยมบางคนรู้สึกว่าศรัทธาถอยต่อพระสงฆ์เอง
ค่ะ
แต่ศรัทธาถอยไม่ได้หมายความว่าคุณจะเลิกนับถือพระพุทธศาสนา เมื่อศรัทธาถอยต่อพระสงฆ์ถ้าโยมไม่ศรัทธาต่อพระสงฆ์แล้วหันไปถือศีลเองปฏิบัติธรรมเองสวดมนต์เองและก็ทำความดีเองโดยไม่ต้องอาศัยพระสงฆ์เลยให้พระสงฆ์เป็นแต่เพียงผู้นำอย่างเดียวนั่นยิ่งเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นจึงเป็นโอกาสที่ญาติโยมชาวพุทธเราทั้งหลายเนี่ยจะได้วิเคราะห์ตัวเองแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรา
ค่ะ
ศรัทธาพระพุทธศาสนาศรัทธาพระสงฆ์ด้วย ปัญญาหรือเปล่ามีปัญญาหรือเปล่าเจริญพร
แบบนี้คนก็เลยอยากจะได้ข้อมูลจากพระอาจารย์นะคะว่าจริงๆแล้วพฤติกรรมไหนของพระสงฆ์ที่ทำได้หรือทำไม่ได้อย่างไหนที่ทำแล้วถือว่าขาดจากการเป็นพระสงฆ์เลยโดยเฉพาะคนรอบตัวพระสงฆ์เนี่ยนะคะหรือว่าพุทธศาสนิกชนเองเวลาจะทำบุญหรือคนที่อยู่รอบๆควรจะทำตัวอย่างไรเพื่อให้พระสงฆ์นั้นอยู่ในกรอบได้ด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาสนทนากันต่อช่วงนี้ขออนุญาตพักกันก่อนครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะพักก่อนครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ทุกเรื่องการประชุมและงานแสดงสินค้า ทีเซ็บ Call Center 1105
ปตท.พลังที่ยั่งยืน